สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ เอฟ วัน กันอีกแล้ว วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องกลยุทธ์การเปลี่ยนยางช่วง Safety Car หรือที่เราเรียกว่า Cheap Pit Stop ครับ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ก่อนอื่นครับ เราต้องเข้าใจว่าทำไมทีมถึงเลือกที่จะตัดสินใจให้นักขับเนี่ยเข้าเปลี่ยนยางในช่วง Safety Car วิ่งออกมา ข้อแรกครับ เวลาที่ใช้เท่าเดิมแต่ประหยัดและคุ้มค่ามากกว่า คิดแบบนี้ครับ ในการแข่งขันปกติเนี่ยสภาวะปกติหรือ Green Flag ธงเขียวนี่นะ นักขับทุกคนครับวิ่งด้วยความเร็วเต็มสปีดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งมันจะใช้เวลาต่อรอบประมาณนาทีครึ่ง เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนี้ครับหรือหนึ่งนาที ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ Safety Car ขึ้น นักขับครับ ทุกคนจะต้องลดความเร็วลง ซึ่งนั่นเนี่ยจะทำให้เวลาต่อรอบที่จะทำได้เนี่ยช้าลงตามไปด้วย นั่นเท่ากับว่าการเข้า pit stop ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกฎในการเข้า pit entry เนี่ยมันจะถูกจำกัดความเร็วไว้อยู่แล้วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่ง บางสนามมันจะถูกจำกัดความเร็วไว้ที่ หกสิบ กิโลเมตรครับเช่นโมนาโก สิงคโปร์พวกเนี้ย ต้องดูเป็นสนามสนามไป เป็นความปลอดภัยมาตรฐานที่ทาง เอฟ ไอ เอ ได้ออกกฎนี้ไว้ครับ เมื่อรถเข้าสู่ pit หลังจากรถเข้า pit แล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาในการเปลี่ยนยางอยู่ที่สักราวๆหนึ่งถึงสอง วินาทีถึง สาม วินาทีเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยออกมาก็ต้องทำความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปจนกว่าจะออก pit ครับ เมื่อออกจากโซน pit นักขับเนี่ยก็จะสามารถกลับมาทำความเร็วได้ แต่เมื่ออยู่ในช่วงเวลา safety car ความเร็วเนี่ยใน pit เนี่ยเท่าเดิม แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ในสนามแข่งเนี่ยความเร็วเนี่ยถูกลดลง เพราะฉะนั้นการใช้เวลาในการเข้า pit เนี่ยครับอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วินาที ในสถานการณ์ปกติ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วินาทีเนี่ยมีโอกาสที่นักขับคนอื่นจะแซงไปได้เยอะมากๆ แต่พออยู่ในสถานการณ์ safety car ที่รถทุกคันวิ่งช้าลง แต่เวลา pit เนี่ยที่เราใช้ใน pit เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเท่าเดิม พอมันมาตรฐานหรือเท่าเดิมเนี่ยก็ทำให้การเปลี่ยนยางในช่วง safety car ออกมาเนี่ยมีความคุ้มค่ามากกว่าเปลี่ยนในช่วงเวลาปกติ ซึ่งเราจะเรียกเทคนิคนี้ว่า Cheap Pit Stop หรือการการเข้า pit ราคาถูก เพราะว่าได้ความคุ้มค่าเราได้การเปลี่ยนยางที่ไม่เสียหายต่อตำแหน่งในการแข่งขันมากเนี่ยครับคือเหตุผลที่ทีมเนี่ยมักจะเลือกเปลี่ยนยางหรือเข้า pit ทันทีเมื่อมี safety car ออกมา แต่ครับเราต้องมาทำความเข้าใจเพิ่มกันอีกนิดนึง เราต้องมาทำความเข้าใจกันถึงเรื่องเมื่อ safety car ออกมาเนี่ยสถานการณ์ของนักขับจะเป็นยังไง เมื่อ safety car ออกมาครับจะมีสัญญาณจาก Race Control เนี่ยส่งไปที่พวงมาลัยหรือหรือกล่อง อี ซี ยู ของนักแข่งเนี่ยไปทำการโชว์ข้อมูลว่านักขับเนี่ยผู้นำสูงสุดอยู่เนี่ยผู้นำอันดับแรกเนี่ย จะต้องรักษาระยะห่างจาก safety car เท่าไหร่ แล้วมันจะมีตัวเลขบวกหรือลบขึ้นโชว์ที่หน้าพวงมาลัยครับ เมื่อตัวเลขลบนั่นแปลว่าคุณขับเร็วเกินไป หรือถ้าบวกเนี่ยแปลว่าคุณขับช้าเกินไป เพราะฉะนั้นนักขับเนี่ยก็จะต้องรักษาความเร็วและคันแรกเนี่ยครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องรักษาระยะห่างจาก safety car เข้าใจแบบนี้นะ หากนักขับเนี่ยครับไม่ปฏิบัติตามกฎการทำความเร็วในช่วงเอ่อ safety car เนี่ยนักขับมีความเสี่ยงที่ถูกลงโทษครับ โดยมักจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ หนึ่ง คือ ติดโทษ time penalty บวก ห้า วินาที บวก สิบ วินาที แล้วแต่ความจูงใจหากพยายามจะฝืนขับเร็วเกินไป แล้วก็ทำอย่างแบบชัดเจนอ่ะมีแสดงเจตนาที่จงใจ หากมีเจตนาที่จงใจมากกว่านั้น อาจจะโดนโทษถัดออกมาเป็นอันดับที่ สอง ที่เราเรียกว่า drive through penalty อาจจะต้องขี่เข้า pit เอ่อแล้วก็ถูกล็อกความเร็วใน pit ให้เหลือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยซึ่งกว่าจะจบ pit เนี่ยก็ใช้เวลาไปหลายสิบวินาทีครับ ซึ่งโทษครั้งที่สองเนี่ยก็ทำให้เสียอันดับไปได้อีกเยอะเลย และอย่างที่ สาม ครับ เรียกว่า stop and go penalty ก็คือเข้าไปอยู่ใน pit ไม่พอเนี่ยโดนจำกัดความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่พอเนี่ยยังต้องมาหยุดใน pit อีก สิบ วินาที แล้วก็ออกไปกว่าจะออกไปได้นะบางทีโดนรวมๆกันเป็นโอ้โห สี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ สามสิบสี่สิบ วินาทีเนี่ยโอ้มันเป็นโทษที่ว่าหนักแล้วครับจะเสียอันดับไปอยู่เยอะล่วงไปท้ายๆตารางได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นครับการรักษาความเร็วในช่วง safety car เนี่ยไม่ไม่ไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากเกินไปเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่นักขับต้องระวังครับเพราะบางกรณีเราก็ได้เห็นแล้วว่ามันเกิดโทษอะไรขึ้นบ้างหากนักขับบางทีอาจจะหัวร้อนหรือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ยก็อาจจะโดนโทษพวกนี้ทำให้ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อ safety car ออกมาเนี่ยนักขับถึงช้าลงเพราะเนื่องจากความเร็วเนี่ยมันไม่ได้ fix ตายตัวนะครับมันอยู่ที่ตัว safety car ปัจจัยหลายอย่างแต่มันจะมีอัตราบวกกับลบเนี่ยโดยที่เขามีระบบคอมพิวเตอร์คำนวณมาแล้วเนี่ยว่าควรอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงนักขับก็แค่ต้องขับให้อยู่ใน range ที่ไม่บวกหรือลบให้มันอยู่ในค่าที่พอดีแค่นั้นเองครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ safety car ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่นักขับคนแรกครับพอรักษาระยะห่างจาก safety car ใช่ไหมคนอื่นเนี่ยมันจะถูกบีบระยะห่างให้เข้ามาใกล้ safety car ด้วยตามอันดับไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาหลังจาก safety car ผ่านไปสักช่วงแล้วเนี่ยรถทุกคันครับจะกลับมาเรียงกันเป็นขบวนซึ่งตรงนี้เนี่ยนำไปสู่การตัดสินใจในการเข้า pit stop แล้วครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในอีกหัวข้อที่สองนั่นก็คือการเข้า pit stop ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เสียตำแหน่งหรือการเข้า pit stop ทุกครั้งเมื่อ safety car ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีซะทีเดียวทีนี้เรามาทำความเข้าใจปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ทีมอาจจะไม่เลือกให้นักขับเนี่ยเข้า pit stop อย่างเช่นข้อแรกครับนักขับเนี่ยได้มีการเข้า pit stop ไปเมื่อไม่นานมานี้ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ safety car ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่นักแข่งเนี่ยอาจจะเข้ามาเปลี่ยน pit stop ตามแผนของทีมอยู่แล้วแล้วกับมีเหตุการณ์ safety car ออกมาหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยด้วยความที่ยางเนี่ยเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนไปแต่คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนยางนะแต่หากเรามาเข้า safety car ตอนนี้ก็เท่ากับเราต้องมาเปลี่ยนยางอีกซึ่งบางสถานการณ์บางทีมทำนะครับในช่วงท้ายแต่บางครั้งเนี่ยการที่ทีมเนี่ยเลือกใส่ compound ที่ตามแผนอาจจะเป็นพวกยาง hard หรือยาง medium เนี่ยออก pit มาแล้วมี safety car เนี่ยบางครั้งทีมก็อาจจะไม่เลือกให้นักขับเข้า pit เพราะเนื่องจากยางเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ยังใช้งานตามแผนได้อีกนานแต่หากคุณเข้า pit ไปแล้วเนี่ยก็เท่ากับเสียเปรียบมากครับเพราะคนอื่นเนี่ยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนยางเนี่ยอาจจะได้เข้า pit ในช่วงเนี้ยแล้วทำให้เขาแบบเข้า pit ได้คุ้มค่ากว่าพอ Safety Car ออกไปเนี่ยเขาอาจจะมียางที่สดกว่า แล้วก็พร้อมที่จะแซงคุณไล่บี้คุณในทีหลัง ซึ่งบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจ เพราะเรื่องพวกเนี้ยก็มีความละเอียดซับซ้อน สอง ครับ ดูจากระยะห่างหรือ gap ทีมเนี่ยต้องรีบตัดสินใจครับ เมื่อมีเหตุการณ์ Safety Car เกิดขึ้น เพราะยิ่งใช้เวลานานในการตัดสินใจ รถเนี่ยมีโอกาสที่ gap ของรถนะครับมันจะเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ในกลยุทธ์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อ Safety Car ออกมาทีมต้องรีบตัดสินใจทันทีว่าจะเข้าไหม เพราะในช่วงแรกที่มี Safety Car ออกมา ช่วงที่รถเพิ่งเริ่มลดความเร็วนะครับระยะห่างหรือ gap เนี่ยมันยังห่างกันพอสมควรอยู่ เพราะฉะนั้นการเข้า pit ในช่วงเนี่ยอาจจะทำให้คุณไม่เสียอันดับเลย หรืออาจจะทำให้เสียอันดับไม่มาก แล้วสามารถมาไล่แซงได้ภายในทีหลังเข้าใจอย่างนี้ไล่แซงได้ภายทีหลังเพราะด้วยยางที่สดใหม่ แล้วอันนี้ครับผมขอเสริมอีกเรื่องนึงคือบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าช่วง Safety Car เนี่ยมันมีกฎในการห้ามแซงใช่ไหมแต่ทำไมพอเข้า pit stop แล้วเนี่ยถึงแซงได้ การเข้า pit เนี่ยครับไม่นับเป็นการแซงนะการการที่รถเข้า pit แล้วอีกคันนึงแบบไม่เลือกจะไม่เข้า pit อ่ะแล้วขี่ตาม Safety Car ไปอ่ะมันจะในในช่วงนั้นเนี่ยเราไม่นับเป็นการแซงนะครับมันเหมือนเป็นการที่นักขับเนี่ยเลือกใช้กฎเข้า pit ไปที่เกี่ยวกับ pit เพราะฉะนั้นสมมุติคุณนำอยู่เป็นอันดับหนึ่งแล้วคุณเข้า pit เนี่ยแต่นักขับที่ตามหลังอันดับสองเนี่ยไม่เข้า pit ใช่ไหมพอเขาขี่เลยไปเนี่ยก็เท่ากับเขาขึ้นกลายเป็นอันดับหนึ่งเลยนะแล้วพอคุณเปลี่ยนยางเสร็จกลับออกมายังอยู่ในสถานการณ์ safety car อยู่เนี่ยก็เท่ากับคุณเนี่ยไม่สามารถแซงกลับไปเป็นอันดับหนึ่งได้แล้วนะอ่าบางคนดู เอฟ วัน ใหม่ๆอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ตรงนี้เนี่ยผมขอพูดเสริมมานิดนึงเผื่อใครยังยังไม่ get ว่ามันมีโอกาสเสียอันดับได้นะครับหากคุณเข้า pit stop ช่วง safety car เนี่ยถ้ามันมีระยะห่างหรือ gap ที่ใกล้กันเกินไป สาม ครับเหตุเสี่ยงที่จะทำให้การเข้า pit stop เนี่ยเสียอันดับได้นั่นก็คือ timing อ่าเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าการจะเข้า pit stop หลังจากช่วง safety car เนี่ยการจะเข้า pit stop ใช่ไหมมันต้องเข้าผ่าน pit entry เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ timing ไม่ดีหรือดวงซวยเนี่ยคือนักขับเนี่ยคุณอาจจะกำลังขับจะผ่านครบรอบพอดีกำลังจะผ่านช่วง pit entry เข้าไปทางเข้า pit เนี่ยแต่ด้านมีเหตุการณ์ safety car มาเกิดขึ้นหลังจากคุณผ่านช่วงนั้นไปพอดีเนี่ยกลายเป็นว่าคุณต้องเริ่มลดความเร็วแล้วคุณจะเสียเวลาในการวนหนึ่งรอบเนี่ยซึ่งนักขับคนอื่นที่อาจจะยังไม่ถึงจุดเข้า pit entry เนี่ยอาจจะเลือกเข้า pit ในช่วงนั้นเลยได้ ซึ่งนั่นเนี่ยจะทำให้คนที่ขับเลยทางเข้าไปแล้วแล้วเกิด safety car เนี่ยถือว่าซวยครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยบางสถานการณ์เราอาจจะเลือกไม่เข้า pit นะเพราะว่ามันต้องประเมินว่าการเข้า pit เนี่ยคุ้มไหมเรามาเปลี่ยนยางกลับออกมามันคุ้มไหมเพราะกว่าคุณจะไปวนกลับมารอบหนึ่งเนี่ยบางทีระยะห่างหรือ gap จากคันอื่นเนี่ยมันเริ่มใกล้ขึ้น แล้วพอคุณมาตัดสินใจเข้า pit ในรอบหลังเนี่ยอาจจะเสียอันดับได้หลายอันดับแล้วอย่าลืมครับนี่คือการแข่งขันฟอร์มูล่าวันทุกคนเนี่ยคือสุดยอดฝีมือ ต่อให้จะมีอันดับโลกระดับ top five เนี่ยแต่การจะขึ้นแซงอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่รอบเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะฉะนั้นการจะเข้า pit เนี่ยเราก็ต้องคำนวณถึงจำนวนรอบที่เหลือด้วย ไม่ใช่ว่าเอะอะมี safety car แล้วเราจะเข้า pit อย่างเดียว มันมีปัจจัยประมาณ สามสี่ อย่างที่เราต้องคิดเผื่ออีกครับแล้วเผื่อ ในบางสนามนะที่มันมีความเสี่ยงที่จะมี Safety Car ออกมามากๆนะโดยเฉพาะส่วนใหญ่จะพบในสนามประเภทในเมืองอ่ะพวกเนี้ยที่มีถนนแคบๆเนี่ยมักจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิด Safety Car ค่อนข้างบ่อยครับเพราะฉะนั้นการที่ทีมเนี่ยอาจจะอาศัยโชคในการลุ้นให้เกิด Safety Car ด้วยเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้ทีมเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากการคาดการณ์ตรงนี้ได้แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะว่ามันจะเกิดขึ้นไหมอ่าบางทีอาจจะต้องมีการวางแผนเผื่อเรื่องเกี่ยวกับดวงเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยเผื่อไว้เป็นแผนแผนพิเศษ ประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับอย่างที่เกิดขึ้นกับแม็กซ์เวอร์สแตปเปนในสนามเอ่อมัวร่านี่ครับโอเคครับแล้ววันนี้ผมก็มาอธิบายเรื่องเนี่ยเพื่ออยากให้คนเข้าใจการดู เอฟ วัน มากขึ้นกลยุทธ์ในการเปลี่ยนยางช่วง Safety Car ออกมาเนี่ยเขากำลังคิดอะไรวางแผนหรือมองสถานการณ์เป็นแบบไหนอยู่เพื่อช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยที่อาจจะเพิ่งมารับชม เอฟ วัน เนี่ยได้เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันต้องแบบมี Safety Car แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบางคนไปดูหนังเรื่อง เอฟ วัน The Movie มาอาจจะงงๆอยู่เฮ้ย Safety Car ออกมาแล้วแบบไปเปลี่ยนยางคือมันมีผลดียังไงมันไม่ดียังไงเนี่ยก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นหวังว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ทำให้ทุกคนสนุกกับการรับชม เอฟ วัน มากยิ่งขึ้นแล้ววันนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ